สวัสดีค่ะ เพื่อนฝูง เพื่อนสนิทเมามอยเมามอยโอเค วันนี้นะเราก็จะมาแบบมินิอ่ะแบบว่า วันนี้จะยังไม่เมาเรื่องออนเซ็นแต่ว่าจะมาตอบคำถามแกเราปริ้นมาด้วยแหละคำถามที่ในเว็บพันทิปอะไรเงี้ยถามมา แต่ก็ไม่เยอะหรอกนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ประมาณ 10 ก็เลยจะเป็นคลิปที่ 5.1 แล้วกัน <laughs> แต่งหน้าไปเหมือนเดิม แต่ว่าตอบคำถามยังไม่เมาเรื่องออนเซ็นรออีกนิดจ้ะ ทีนี้ คำถามแรก แต่ว่าเราก็จะแต่งหน้าจะดูไหม <laughs> ดูแล้วกันเนาะ แต่งหน้าแบบธรรมดา เพราะว่าวันนี้ก็สามีจะกลับบ้านครึ่งวัน เพราะว่าเมื่อวานฮี มีงานเร่งด่วนต้องไปที่โอซาก้า แล้วก็วันนี้ก็เลยไม่ไปทำงานเลย อ่ะ พูดมากต่อไป เนี่ย คลิปนี้เราจะไม่ตัดเลยนะ เราจะโพสต์อัดจาก YouTube เอ้ยจะอัดจาก iPhone เสร็จก็จะโพสต์ไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่ง convert ไฟล์อะไรวุ่นวายวืดวือเหนื่อย ขี้เกียจด้วย นั่นแหละ จัดไปเต็มๆ ไม่รู้จะพูดไปสักกี่นาทีเนี่ย ไอ้มินิเนี่ย แม่ง ไม่มินิก็รอเป็นชั่วโมง มินิจะครึ่งชั่วโมงเปล่าว่าไม่ตัดตอนเนี่ย เนาะ โอ๊ย ดูสิ แค่นี้ก็พูดมากละ อ่ะ ทีนี้คำถามแรก อันนี้รองพื้น ของคำถามของคุณ คนนี้ใครเหรอ คนนี้ใครอ่ะ คุณนายประดิษฐ์ไง ถามว่า ข้อหนึ่งอ่ะเขาบอกว่านอกจาก how to อยากให้ทำรีวิวด้วย แต่ทำเป็นวิดีโอนะคะ ฟังง่ายสนุก ก็จะพยายามนะ แต่ว่าของของเราอ่ะ คือเราไม่ได้มีสปอนเซอร์ส่งของมาให้อะไรเงี้ย แก ฉันก็ใช้แต่ของที่มันแบบ ที่มีอ่ะ ก็จะรีวิวเท่าที่ จะพึงทำได้ก็แล้วกันนะ ทีนี้ข้อหนึ่งเขาบอกว่าเครื่องสำอางยี่ห้อต่างๆของญี่ปุ่นเอง เราก็ใช้อยู่นะของญี่ปุ่นน่ะ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะหรอก ก็จะทำเท่าที่จะทำได้ละกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้เรารีวิวอะไร อะไรเงี้ย ซื้อแล้วส่งมาให้ฉันสิ นั่นแหละ จบ จบปะ <laughs> ต่อไปข้อ2 เครื่องสำอางที่คนญี่ปุ่นนิยมใช้ เดี๋ยวเราจะไป ดูตามหนังสือให้ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้เปิดหนังสือที่เราซื้อมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาเปิด เอาไว้ให้ดูกันว่าเป็นยังไง แต่หนังสือเราก็ซื้อไม่เยอะหรอกนะ เพราะว่าอ่านไม่ออกอ่ะ ก็ซื้อแต่เฉพาะหนังสือพวกแฟชั่นที่มันมีรูปให้ดูอะไรเงี้ย เราก็ซื้อแค่นั้นแหละ ต่อไปข้อ3 อยากให้คุยเรื่องอาหารการกิน ค่านิยม การดูแลสุขภาพ วัฒนธรรมการกินของคนญี่ปุ่น เรื่องนี้มันยาว มันแน่น มันเยอะ รายละเอียดมันแน่น เพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยวจะค่อยๆทำให้ในคลิปนี่แหละ ค่อยๆดูเรื่อยๆไปก็แล้วกันเนาะ อย่าเพิ่งไปรีบ เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องหมดเราไม่มีอะไรจะเมา <laughs> หลายคนถามว่าคนยังหลอน มีคำว่าเรื่องหมดด้วยเหรอ ไม่มี เพราะฉันเรื่องแน่น <laughs> อ่ะต่อไป ข้อที่4อยากให้คุยถึง ชีวิตครอบครัวแบบญี่ปุ่นไทยแตกต่างหรือมากน้อยกันแค่ไหน เรื่องยาวอีกแล้วอะ <laughs> เอาตอบแบบสั้นๆไปก่อนนะ แต่ว่ารายละเอียดอะเอาไว้เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่ให้ในคลิปแต่งหน้าไปเมาไปเนี้ย ก็คือแบบมันจะค่อยๆใส่ไป เพราะว่าเรื่องมันแน่นอย่างที่บอก ก็คือเอาคร่าวๆก็แตกต่างไหม แตกต่าง แต่มากไหม ไม่มาก เพราะว่ามันมีความเป็นเอเชียอยู่อะไรอย่างเงี้ย อย่างเรื่องการเคารพผู้ใหญ่ การอ่อนน้อมนอบน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ย คนญี่ปุ่นเขาก็จะลักษณะเดียวกัน มันจะไม่เหมือนฝรั่งที่แบบฉันอยากจะทำอะไรก็ได้ ฉันอยากจะยกเท้าขึ้นมาวางบนโต๊ะก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เมืองไทยก็ไม่ได้ ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นความคล้ายคลึงตรงนี้มันก็มีอยู่ ก็ถือได้ว่าแตกต่างไหม ต่างแต่ไม่มาก ใกล้เคียง เราสามารถที่จะนอกจากการผสมสีแล้ว เรายังประสานวัฒนธรรมได้อีกต่างหาก ว้าย ดูลูกเราไง เป็นส่วนผสมของการผสมสีและการประสานวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นดินแดง <laughs> ต่อไป อยากให้คุยเรื่องวัฒนธรรมการงานการใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่น บอกตรงนี้ได้เลยว่า โง่มากไม่มีความรู้ เพราะ ไม่เคยทำงานที่ญี่ปุ่น ก็คือมาก็งานของเราก็เนี่ยแม่บ้านเลี้ยงลูกดูผัวก็อยู่แค่เนี้ย อาจจะมีนะ แล้วก็ทำงาน นิดๆหน่อยๆ แต่มันไม่ใช่การทำงานในลักษณะเชิงเข้าไปทำงานในบริษัท ของเราทำงานเนี่ย จะเรียกว่าทำงานไหมวะ ก็ คือ ก็คล้ายๆทำงานอะเราสอนภาษาอังกฤษให้เด็กดูหน้าอย่างเงี้ย สอนภาษาอังกฤษให้เด็ก เด็กเล็กๆอะนะ ประมาณ2ขวบ ขวบครึ่ง 2ขวบ 3ขวบประมาณเนี้ย สนุกสนุก ร้องเพลงเล่นเกม แล้วก็เป็นการทำที่แบบทำเองอะอยู่ในคอนโดอะมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรเงี้ย สนุกสนุกอะไรเงี้ย เราก็อาจจะเมาท์มอยได้นะ เรื่องแค่ตรงนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดจะแบบการทำงานในสังคมวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้บ้างเท่าที่ฟังจากสามี แต่ก็ไม่ได้รู้เยอะ วัฒนธรรม แล้วมันก็คงจะเรื่องยาวเอาไว้เสริมกันละกันนะ สรุปมึงจะตอบอะไรกูไหมเนี่ย มึงมาอ่านคำถามแล้วมึงก็บอกว่าเรื่องยาวแล้วมึงจะตอบ เอานะ เห็นใจกันบ้าง เพราะเรื่องมันแน่นอยากฟังใช่ไหม ถ้าอยากฟังเรื่องแน่นก็ต้องรอนิดนึง โอเค ต่อไปเขาบอกว่าอยากรู้ว่าผิวขาวๆที่เราเห็นในทีวีหรือหนังสือคนทั่วไปในญี่ปุ่นเป็นแบบนั้นไหม เป็นค่ะ คนญี่ปุ่นขาวค่ะ เขาจะมีวัฒนธรรมของสีผิว วัฒนธรรมสีผิว เล่นเอางงกันเลยทีเดียว วัฒนธรรมของสีผิวก็คือว่าคนที่นี่นะ เนี่ยเมาอีกแล้วนิดนึงแล้วกัน คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราไป เที่ยวแถวแถวคามาคุระ เราไปกินแกงกะหรี่มา โอ้โห โคตรอร่อยเลยอะ อร่อยมาก แพงมากด้วย โอ้ย เดี๋ยวเอารูปให้ดู เดี๋ยวเอาไว้ ว่างๆก่อนเดี๋ยวจะเอารูปให้ดู ก็คือว่า แถบคามาคุระเนี่ย ถ้าใครเคยมาญี่ปุ่นคงจะเคยไปวัดที่มีพระใหญ่ๆใช่ไหมคะ ที่เขาไปชอบไปถ่ายรูปกันอะนั่นแหละวัดคามาคุระน่ะ แถบนั้นเนี่ยมันจะติดทะเล ทีนี้แถบที่ติดทะเลเนี่ยมันก็แดดแรงใช่ปะแล้วช่วงนี้หน้าร้อนไง คนเขาก็ ไปเที่ยวกันเยอะ แล้วช่วงอาทิตย์ที่เราไปมันมีงานคล้ายๆงานวัดอะเขาเรียกโอมาสึริ ก็เราก็ไปเดินมาไปกินแกงกะหรี่แล้วไองานโอมาสึริมันจัดอยู่หน้าร้านแกงกะหรี่พอดีเลย ก็เลยไปเดินดู แล้วเราก็ได้เห็นว่าผู้คนแถวนั้นน่ะ เขาดำอะแก ดำแบบเหมือน ดำเหมือนเขาเรียกอะไรพวกคนฮาวาย แล้วเขาก็ใส่เสื้อแบบฮาวายลายดอกๆอะไรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ อย่าดูถูกคนดำที่ญี่ปุ่น เพราะมันรวย จริง ความดำคือความรวย ว้ายฉันก็รวยแส <laughs> เปล่าไม่รวย คือเขาจะบอกว่าบ้านแถบคามาคุระเนี่ย แพงมาเพราะมันติดทะเล แล้วคนแถบนั้นเนี่ยเขาก็จะทำงานอะไรที่แบบว่าเป็นเจ้าของรีสอร์ทหรือว่าร้านอาหารรีสอร์ทอะไรแบบนี้ คนแถวนั้นนะดำแต่ว่า อย่าไปดูถูกเขานะเขารวย นี่แหละวัฒนธรรมสีผิว เพราะฉะนั้น อีกอย่างหนึ่งนะแก จะบอกให้คนดำๆอ่ะสำหรับคนญี่ปุ่นนะคืออะไรรู้ปะ คนสุขภาพดี สุขภาพดียังไงหรอ เพราะว่าการที่คนมีผิวสีมันหมายถึง การที่บุคคลคนนี้ได้ออกไปโดนแดด การโดนแดดไม่ได้หมายถึงว่าแกจะไปทำนาอย่างเดียว เพราะว่าที่ญี่ปุ่นการโดนแดดคือการออกไปเล่นเจ็ตสกี การว่ายน้ำ การแบบเล่นกีฬา เข้าใจปะ ไปเล่นบาสเกตบอลกลางแดดอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ผู้หญิงญี่ปุ่นเขาถึงชอบคนที่แบบผิวเข้มๆไง เพราะว่ามันจะดูแบบดูแข็งแรงอะดูแบบวิฉันออกกำลังอะไรประมาณนี้เงี้ย นี่แหละ ส่วนพวกคนที่ว่า ผู้หญิงที่แบบ ฉันโดนแดดไม่ได้ ฉันจะต้องกันแดด50 ฉันจะต้องใส่หมวก ใส่ถุงมือ ใส่ ก็มี ไม่ใช่ไม่มีคนมันก็หลายประเภทอะไรอย่างเงี้ย คนที่แบบฉันจะไม่โดนแดด ฉันเกลียดแดด ฉันไม่ชอบความร้อน อย่าได้มาโดนฉันรังสี UV อะไรอย่างเงี้ย ไปอยู่ในโลกมืดดีไหมอ่ะ โอเค ช่างมัน อ่ะจบไปแล้วของคุณคนนี้ใครหรือ คนนี้ใครเหรอ ทีนี้ต่อไปของคุณหนมปังช็อกโก้ เขาถามว่าฝากถามนิดนึง สังคมที่ญี่ปุ่นเป็นยังไง พอดีมีโครงการจะไปเรียนภาษาคงได้อยู่ที่นู่นหลายเดือน หรืออาจจะปี อยากทราบว่าเป็นคนไทยไปอยู่ในสังคมญี่ปุ่นเหงามากไหมคะ เหงามาก <laughs> เหงาค่ะ แต่ก็โชคดีที่เรามีอินเทอร์เน็ตช่วยชีวิตเราได้ เราก็เลยมีเพื่อน ในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สังคมถ้าคุณอยู่ในจังหวัดอย่างเราอยู่โยโกฮาม่าเนี่ย มันเป็นเมืองใหญ่ใช่ปะ ก็มีคนไทยอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ มีการนัดเจอพบปะสังสรรค์กันบ้างก็ช่วยคลายเหงาได้เยอะ และการที่มี Facebook ก็ทำให้เราได้แบ่งปันข่าวสารซึ่งกันและกัน อย่างเช่น หากเรามีปัญหาเรื่องการเลี้ยงลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็มีเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่เขาคอยช่วยเหลือให้กำลังใจกันอะไรประมาณนี้ก็ดี แต่ว่าสังคมหมายถึงว่าโอเคในโลกอินเทอร์เน็ตเรามีเพื่อน แต่ณสังคมจริงๆที่แบบปิดคอมแล้วก็ใช้ชีวิตจริงๆอ่ะก็เหงา แต่ว่า จิตต้องแข็งนะคะ <laughs> ถ้าคุณคิดจะผสมสีกับญี่ปุ่น คุณต้องมีจิตเข้มแข็ง ถ้าคุณจะมาอยู่ญี่ปุ่น ใจต้องปึก เพราะว่าคุณจะเจอความกดดันที่มาทุกๆรูปแบบ เราก็เคยโดนเยอะด้วย เราเรื่องถ้าจะให้เมาเรื่องโดนคนญี่ปุ่นก็แน่นอีกแล้ว เรื่องเต็มอีกแล้ว <laughs> โอ้นั่นแหละ ก็เดี๋ยวค่อยเอาไว้เมาแล้วกันนะ เพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยแรงก็เยอะ ไม่แรงก็เยอะ หลายรูปแบบโดยเฉพาะชนีญี่ปุ่น หมันไส้มัน โอเค จบไป เขาถามมาแค่คำถามเดียว ต่อไปคุณอะไรวะเนี่ย yes M P สักอย่างเขาถามว่าปากกาลบได้ที่โน่นราคาเท่าไหร่ ไม่รู้ว่ะ งงอะปากกาลบได้คืออะไร ยังไม่เข้าใจเลยนะ จบ ต่อไปคุณหญิงป้าถามว่าตอนนี้คนญี่ปุ่นเขารู้สึกว่ารัฐบาลเขาทำเกินไปหรือเปล่า ที่ปิดเรื่องระดับความเข้มข้นของสารและอีกหลายๆเรื่องข่าวที่มีข่าวที่อเมริกาแล้วนะคะ เอาใจช่วยนะคะ ไอเรื่องรัฐบาลเนี่ยนะคะ <laughs> ฉันอยากจะแนะนำให้ไปถามสามีเดียนด้วยค่ะ เพราะว่าฮีแบบ โมโหรัฐบาลมาก แล้วเขาก็มาเล่าให้เราฟัง แต่เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอก เพราะว่านะเราก็ไม่สนิทกับรัฐบาลเขานี่ ถ้ามาถามแบบหอยแกทักษิณมาเที่ยวญี่ปุ่นแกรู้สึกยังไง เรื่องของมัน อยากจะมาเรื่องของมัน ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉัน ไม่ได้มาเอาสตังค์ฉันไป หรืออะไร อย่าไปพูดเลย เดี๋ยวการเมือง โอเค ทีนี้ เรื่องไอ้เรื่องปิดระดับความเข้ม เอางี้ดีกว่าตอบคร่าวๆว่า สามีเราอะก็โมโหนะ ที่เขาปิดบังข่าวสารอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ยแต่นี่เราเอา Naked Palette สี Naked ลง เดี๋ยวจะแต่งหน้าเบาๆ สบายๆ ไม่ต้องเยอะ ก็ นั่นแหละเขาก็โมโหอยู่ แต่ว่า คือคนที่เนี่ยเขาไม่ได้แบบ คือเขาก็ไปประท้วงกันก็มีนะ แต่ก็โดนปิดข่าวโดนอะไรบ้างที่แบบในอินเทอร์เน็ต เขาก็มีเว็บพันทิปแบบญี่ปุ่นเหมือนกันนะแก เขาก็ในเว็บนั้นน่ะ ก็มีคลิปวิดีโอที่คนไปประท้วง แต่ข่าวทีวีไม่มีเว้ย เขาก็ปิดข่าวกันเหมือนกัน มันก็มีบ้างนะ ทีนี้ ก็ต้องรอดูไปอ่ะ เพราะว่าในเมื่อ มันเป็นแบบเนี้ย ก็ต้องอยู่นะ อ่ะจบอย่าไปพูดในเรื่องการเมืองเครียดพูดเรื่องแต่งหน้ามาหมอดีกว่า ต่อไป คุณอะไรเนี่ยเมอร์เคอร์ มี S 2ตัวเมอร์เคอรี่ อะไรวะอ่านไม่ออกแล้วกัน นอกเรื่องแอบถามคุณนายประดิษฐ์ว่าที่ญี่ปุ่น AKB ใครป๊อปที่สุด เป็นอัจจังโอชิไม่รู้จะถามใครเคยถามเจ้านายญี่ปุ่นแกบอกว่าไม่รู้จัก ถ้าเจ้านายเธอรู้จัก AKB เขาก็เป็นโอตาคุแล้วแหละหล่อนแหม ใครป๊อปที่สุดหรอก็น่าจะเป็นนั่นแหละคนที่ได้ที่1กับคนที่ได้ที่2อ่ะแล้วก็จะมีน้องอะไรนะคนที่หัวเถิกๆเราก็ไม่เก่งเราไม่รู้จักชื่อหรอกนะแต่จำหน้าเขาได้เพราะเห็นหน้าเขาบ่อยก็ออกทีวีบ่อยนะ AKB ปีที่แล้วปีนี้อะไรเนี่ย2ปี3ปีมาเนี่ยมาแรงมาก ออกทีวีแทบทุกช่องเลยโฆษณาตึมดังมาก ต่อไปของคุณแม่ยักษ์เล็ก ถามว่า เอ้ยเขาบอกว่าชอบเหมือนนั่งฟังเพื่อนเมาส์แต่มันกว่า มีคำถามสามีไม่สงสัยหรอคะว่านั่งพูดจุกจิกจุกจิกอะไรอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วสามีรู้มาก่อนแต่งงานไหมคะว่าคุณดิบพูดเก่งมากๆตลกมากหรือว่าตัวจริงเรียบร้อยเหมือนภาพพับไว้ตัวจริงเรียบร้อยอันนี้คือการแสดงล้วนๆปรุงแสดงล้วนๆก็จะปะคะบ้า สามีเรานะจะเมาอีกนิดหนึ่ง ว่าตอนที่เขาเขียนในโปรไฟล์รู้ใช่ไหมว่าสามีทางอินเทอร์เน็ตใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปดูตอนที่5ด่วนอันนี้อย่ามาตกข่าวตกเทรนด์ก็คือว่าในโปรไฟล์เขาเนี่ยเขาเขียนว่าผู้หญิงในสเปคผู้หญิงที่ talkative ขอบอกว่าโดนเต็มเต็มนะจุดนี้ พูดไม่หยุด เขาก็เลยรู้เขารู้แหละว่าเราพูดเก่งพูดมากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ชอบนะเพราะว่าเขาเป็นคนพูดไม่เก่งเขาก็เลย ชอบที่จะฟัง เฮ้ยเราเอาสีทองลงเปลือกตา เขาก็เลยชอบที่จะฟังมากกว่า ก็ดีเพราะเราก็ชอบที่จะพูด แค่นี้นะคะจบไปต่อไปคุณหัวโตแก้มป่องหน้าใสใจร้าย ตอบคำถามหน่อยนะคะอยากรู้1พูดมากอย่างนี้มาแต่เด็กหรือเปล่าแน่นอนค่ะมันอยู่ในข้อต่อเลยอะมันอยู่ในไส้แบบกระดูกเข้าไปข้างใน DNA อะไรเงี้ยพูดเก่งมากแล้วลูกเราก็พูดเก่งเหมือนเราเนี่ยแหละ ต่อไปสามีรู้หรือเปล่าว่าคุณนายดังในห้องแป้งแล้วรู้ค่ะเมียขี้เมาขนาดนี้มีหรือจะไม่เมาให้ผัวฟังบ้าเมาสิ สามีเคยเห็นตอนคุณนายถ่ายทำหรือเปล่าไม่เคยเห็นค่ะถ่ายทำทีไรเนี่ยผัวจะไปทำงานตลอดเพราะว่า อายว่ะพูดตอนมันอยู่บ้านเราอายที่แบบพูดคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ไม่อายลูกนะ ต่อไปเอาคลิปให้สามีดูบ้างไหมเอ่ยคิดว่าเขาคงแอบดูอะแต่คิดว่าเขาก็คงฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าเราใช้ศัพท์แสลงเยอะขนาดคนไทยยังไม่เข้าใจเลยแก มุกสารคดีฉันยังมีคนไปเปิด Google รักมากคนนั้นน่ะน่ารักอะ <laughs> ขำต่อไปข้อ5 เมาเรื่องชีวิตแม่บ้านให้ฟังหน่อยวันๆทำอะไรบ้างได้เดี๋ยวจัดให้เรื่อยๆนะคะข้อ6เมาเรื่องอาหารของคุณลูกเอามาออกหน้ากล้องบ้างได้เดี๋ยวนะตอนนี้มันกำลังบูชาเทพเจ้าอังปังแมนอยู่วันหลังก็จะเมาให้ฟังนะเรื่องเทพเจ้าอังปังแมนเนี่ย ต่อไป คุณทำในสิ่งที่ จะรักเจอสิ่งที่ใช่นี่ชื่อเขานะเขาถามว่า พี่เรียนที่ JLS หรือเปล่าใช่ หนูก็เคยเรียนที่นั่นเหมือนกันตามเด็กๆไม่ทันเหมือนที่พี่บอกเด็กมันเร็ว ต่อไปคุณนายประดิษฐ์สามีรู้ไหมว่าดังอ๋ออันนี้ถามเหมือนกันเนาะจากคุณอะไรเนี่ย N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  per pink แล้วก็ ต่อไปคุณมน คีวิ ถามว่าใช้แปรงทาตาของอะไรคะดูทาได้ดีมากเลยจบแล้วนะหมดแล้วนะคำถามแปรงทาตาเหรอ มันจะมีของที่เราซื้อมาจากเมืองไทยนะ ชื่อยี่ห้ออะไรวะเนี่ย เห็นไหมอ่ะ อันเนี้ยแหละ อ่านไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็ไอ้ที่ด้ามสีดำๆเนี่ยเราซื้อที่ญี่ปุ่นแต่ถามว่ามันเป็นยี่ห้อ อะไรเราก็ไม่แน่ใจว่าแต่ว่ามันก็ไม่ คือ เมอะไรวะเนี่ยเมกาก้า เหมือนเลดี้กาก้าป่าวะมองไม่เห็นดิเมกาก้า อันเนี้ยซื้อที่ญี่ปุ่น แพงเหมือนกันนะเราไปเช็คราคาเราก็ดูคลิปโมเมพาเพลินใช่ปะแล้วเราก็อยากได้ไอเนี้ย แปรงซิกมาที่เขาแนะนำอ่ะ แล้วเราก็ไปเช็คราคาคือเราเป็นคนที่ขี้เหนียวมากการที่เราจะซื้อของอะไรเนี่ย บอกได้เลยถ้าของแพงแล้วเราซื้อนะอย่างเนเก็ตเนี่ย บอกให้ว่าฉันนะคิดแล้วคิดอีกไอ้เนเก็ตตัวนี้มันดังมาเป็นปีแล้วฉันนะเพิ่งจะมาซื้อคิดดูสิฉันคิดนานมากเพราะฉะนั้นเชื่อเถอะว่าตัวเนี้ยดีจริง อย่างเรื่องแปรงเนี่ยตอนนี้ก็ดูไอ้ซิกมานะเช็คราคาเทียบราคาแล้ว ก็เห็นเขาดูเราว่าเฮ้ยซื้อของอเมริกาแม่งถูกกว่าของญี่ปุ่นอีกว่ะของญี่ปุ่นแม่งแพง ก็เลยเนี่ยกำลังตัดสินใจกำลังคิดแล้วคิดอีกว่าจะซื้อดีหรือเปล่าของซิกมานะ ตามที่คุณโมเมเขาบอกอ่ะ พอดีว่า ค่าเงินญี่ปุ่นตอนเนี้ยมันแข็งอ่ะรู้ใช่ปะ เท่าไหร่นะหนึ่งเหรียญเมื่อก่อนนี้มันจะแบบประมาณ 80-90 เยนต่อ1เหรียญเดี๋ยวนี้มันเหลือแค่77 78อะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าซื้อนะค่าเงินมันดี ต่อไปเราใช้สม็อกนะสีสม็อกนะ คัดเบ้ามันหน่อยนึง แค่นี้แล้วก็เสร็จละเขียนขอบตาพอละอย่าไปเยอะ โอ้เดี๋ยวระหว่างที่แต่งหน้ามันก็ต้องเมาใช่ปะดูซิเนี่ย ว่าจะไม่เยอะแม่งล่อเข้าไป18-19 นาทีละ จะถามอันนี้เรื่อง อะไรนะ แม่บ้านชีวิตแม่บ้านใช่ปะถามว่าวันวันหนึ่งทำอะไรบ้าง ก็จะมาว่าจริงๆอ่ะการที่เป็นชีวิตแม่บ้าน ลันลาก็ได้หมายถึงว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ อะไรมากหมายถึงว่าทำกับข้าวตื่นเช้ามาทำกับข้าวล้างจานเก็บกวาดบ้านแล้วมันก็ว่างแล้วใช่ปะแหมทำงานบ้านชั่วโมงสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วแล้วมันจะทำอะไรต่อไปเลี้ยงลูกก็เลี้ยงลูกอะนะจริงๆแล้วอะป้อนข้าวให้มันอิ่มพามันขี้อาบน้ำเสร็จมันก็โอเคแล้วแหละมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก แต่ การที่เราจะเป็นแม่ของคนให้มีคุณภาพเนี่ยเราก็ต้องเสริมสร้างความรู้ให้กับลูก อย่างถ้าใครได้เห็นก็จะเห็นถ้าใครที่อยู่ในแฟนเพจมันก็ต้องอยู่อยู่แล้วนี่หว่าเพราะว่าอันนี้จะลงในแฟนเพจก็จะเห็นว่าเราอ่ะมีกิจกรรมให้ลูกใช่ไหมพาลูกไปโน่นไปนี่คิดหาอะไรทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือเป็นการพัฒนาลูกไปเรื่อยๆแล้วก็จะบอกว่าวิธีการสอนเด็กนะ เปลี่ยนไปตามอายุ เด็กเล็กก็สอนอีกแบบนึง เด็กโตก็สอนอีกแบบนึง โตขึ้นมาหน่อยก็สอนอีกแบบนึงเปลี่ยนวิธี การสอนไปเรื่อยๆอ่ะ ค่อยๆจริงๆตาฉันบวมไว้ข้างเนี้ยเป็นไรก็ไม่รู้ว่าแม่งคันตุ่มขึ้นมาเลย คันก็เยอะผัวแอบต่อยหรือเปล่าว่านอนอยู่แล้วมันหมั่นไส้ เมียดังกว่าอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็คือเลี้ยงลูกอ่ะ ก็เปลี่ยนวิธีการเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วก็มีพาลูกออกสังคมบ้างไปงาน ปาร์ตี้เจอเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปเที่ยวตามบ้านเพื่อนคนญี่ปุ่นเพราะว่าก็อยากให้ลูกเราอ่ะมีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่น บ้างเขาจะได้เคยชินกับการเข้าสังคมจริงๆลูกเราอ่ะปีหน้าต้องเข้าอนุบาลแล้วนะ แต่ว่าเรายื้อไว้อีกปีหนึ่ง แล้วจะส่งลูกเข้าปีถัดไป ถามว่าอ้าวทำไมล่ะอะไรอย่างงี้จะบอกว่าที่ญี่ปุ่นอนุบาล3ปี เหมือนที่ไทยแหละแต่เขาไม่ได้บังคับนะว่าลูกคุณจะต้องเรียนอนุบาล3ปีไปเรียน2ปีก็ได้ แต่ สำหรับเราอ่ะเราเป็นแม่ประเภทที่ว่าสอนลูกไงเราก็เลย3ปีมากไปหรือเปล่าแถมค่าเรียนนะแพงด้วยนะแก เดือนละฟังอีกให้ดีนะคะค่าเรียนอนุบาลที่ญี่ปุ่นเดือนละ 30,000 เยน ถูกค่ะฟังถูกละเดือนละ 30,000 เยนและ โยโกฮาม่าไม่มีอนุบาลของรัฐบาล มีแต่เอกชนแน่นๆ เพราะฉะนั้น 30,000 จัดไปเต็มๆนั่นแหละ แรงปะล่ะ ญี่ปุ่นจะอย่างแพง ก็เลยขอเก็บเงินไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเราก็ แต่ปีหน้าเราก็ต้องสอนลูกให้เยอะกว่านี้ หมายถึงว่า ควรที่จะพาลูกไปเล่นทุกวัน แต่เราก็พาลูกเล่นทุกวันอยู่แล้วนะ ก็ใส่อาจจะมีสอนอ่านเขียนบ้างอะไรเงี้ย จากตอนนี้ก็สอนบ้างนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้เป็นเน้นอะไรมาก ปีหน้าก็อาจจะ เน้นให้มันเยอะขึ้นมาหน่อย นี่แหละชีวิตแม่บ้าน ฉันจะบอกว่าเลี้ยงลูกเนี่ยนะ มีลูกออกมาเนี่ย เบ่งมันพรวดออกมาเนี่ย มันไม่ยากหรอก แต่การที่เราจะเลี้ยง เขาอะ ให้มันเป็นคนดี ให้มันเป็นเด็กที่มีความคิด เนี่ย มันยากนะแก ไม่งั้น เราจะแบบใช่ไหมล่ะ มีลูกเบ่งพรวดออกมา แล้วก็เลี้ยงทิ้งๆขว้างๆ แม่งก็มาเป็นโจรหมดละสิ เราก็ต้องดูแล เพื่อที่วันหนึ่งแบบลูกโตออกมาแล้วอะไรเงี้ย เราจะได้พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า เนี่ยลูกฉันเลี้ยงมากับมือเลย เป๊ะป่ะ เสร็จแล้ววะทาปากหน่อย ทาปากเดฟลอนสีเดิม ปาดเข้าไป เสร็จละ โอเคเว้ย ดูสิ นี่เมาส์ไม่ตัดต่อ 20 กว่านาที ถึงบอกไงว่าต้องตัดต่อ แต่ไม่เป็นไร ทำเพื่อเพื่อนฝูง เราก็จัดไปครั้งนี้ เต็มๆ แล้วเดี๋ยว นะ ไอ้เรื่องออนเซ็นรอนิดนึง วันนี้ก็ไม่ว่างแล้ว เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกับสามี แล้วก็มะรืนนี้ก็ ยังไม่แน่ใจว่ามันจะมีสอนหรือเปล่า มีเด็กมาเรียนที่บ้านอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยว นะ แต่จะทำให้ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องกดดันฉัน อย่ามากด ปล่อยให้หน้าที่กดดันเป็นของเพียงสามีฉันเพียงคนเดียวพอ พวกเราไม่ต้องมากดดัน เป็นเพื่อนสนิทใช่ไหม รอสิ เป็นเพื่อนก็รอได้ใช่ไหม โอเค ไปก่อนนะ สวัสดี เดี๋ยวไว้เจอกัน หมอมอย หมอมอย เจอกับโปรใหม่ แล้วฉันจะไปทำผม แล้วดูสิ ฉันยังใส่เสื้อนอนอยู่เลย แรง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ร้องนะ